คือทั้งแถบนะฮะผักและผลไม้มันคือ1ยูโรต่อกิโลนะ Bonjour à tous สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมที่ครับ Monsieur Tee in Paris นะ งงเลยตัวข้างหลังงงอยู่ดีก็พูดด้วย โอเคเดี๋ยววันนี้เราพากันมา ตลาดดาลินะครับ Marché d'aligre จริงๆมันคือ Marché มันคือตลาดอาคลิอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันเรียกกันว่า Marché d'aligre นะครับเดี๋ยวเราไปหาพี่ก่อนนะฮะนัดเจอพี่อ้อมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปเดินนะฮะเขาบอกตลาดนี้เป็นตลาดที่ดีที่สุดในปารีสนะฮะ ของถูกของสดนะฮะของอร่อย หาซื้อได้ที่นี่นะฮะเป็น มีทุกวันนะยกเว้นวันจันทร์นะฮะตั้งแต่กี่โมงประมาณนัก9 โมงกว่า10 โมงนะ ยันบ่าย2 โมงครึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปหาดูกันนะว่ามีอะไรฮะ นี่นะครับมาถึงแล้วนะฮะบรรยากาศของขายมากมายผลไม้นะฮะมีเยอะแยะนะครับ ผลไม้ผักผลไม้เขาบอกถูกนะ แม่ลองดูราคาดิว่ามันถูกป่ะ
บางร้านก็ถูกบางร้านก็แพงแล้ว
เหรอ นี่ครับของเยอะจริงนะฮะ ใครที่อยู่ปารีสน่าจะชอบนะแม่นะ หรือนักท่องเที่ยวมานี่ได้ปะก็ได้นะมาซื้อผลไม้อะอย่างองุ่นอะไรเงี้ยแม่งดีอะองุ่นนี่โลเท่าไหร่โลละ 1.5 โลละ60 บาทนะฮะโลละนะฮะดูองุ่น เบ้ง นะฮะ ไม่แพงนะฮะ ผักโอ้โห นี่นะฮะ นู่นไงพี่อ้อมเจอแล้ว
ตัวเองจะเดินซื้อของก่อนก็ได้
ดอกไม้ก็มีเยอะแยะนะฮะ โอ้โหดอกไม้เพียบเลย เอาไหนร้านไหนเด็ด
เดี๋ยวจะกิน ก่อนซื้อขนมปังกิโลเมื่อกี้เขากินครัวซองกับกาแฟร้อนแล้วกาแฟมากินกาแฟ
อ๋อ
ตัวเองซื้อนี้ก่อนแล้วเดินซื้อจับจ่ายก่อน
เอาอะไร ใช่ไหม คืออะไร เอาอะไรครัวซองเอ้ยไม่ใช่ เอเค คาเฟ่หรือช็อกโกแลต โอเคนะฮะดูว่าก็โอเคเนาะ โอเค ร้านนี้นะฮะดูร้านขนมปังนะฮะ ร้านขนมปังก็ดูน่ากินทุกร้านนะจริงๆในปารีส Bonjour.
Bonjour.
Un kilo s'il vous plaît.
Oui. عم أحمد صباح الفل يا عم أحمد. خلاص يا عم أحمد. يا عم خلاص يا عم.
1 โลนะฮะ Un kilo oui.
1,70, ça va?
Ça va.
Merci.
Oh, pardon. Voilà.
1,70.
แถมมั่วเลย อ่ะ 1.5
อันนี้กับพริกโลละ1.5
ซื้อไปปั่นแล้วกัน อ่ะ เปิดหน่อย
มาแล้วซีเพื่อนซีจำได้ปะอีตัวข้างหน้าเรา
ไหนด้วยไหน
นี่เดินไปข้างหน้าเราแล้วข้างหลังเขา
จอ
ใช่ปะ
ไม่เอา อันนี้นะ Un kilo de pommes s'il vous plaît. Un kilo oui. Ok. Le sac อันนี้ คือทั้งแถบนะฮะ ผักและผลไม้มันคือ 1 ยูโรต่อกิโลนะ โคตรถูกอะ่ะ ทุกอย่าง 1 กิโลไอ้1ยูโรต่อกิโลอ่ะ ง่ายๆ คิดง่ายๆ อาจจะแบบว่าบวกลบนิดหน่อย 1.2 บางอย่างนะฮะ ผักบางชนิด
ก็มีร้านแพงก็มี4 ยูโรอะไรเงี้ยเราก็
เลยเราก็ลองเดินมาดูหน่อยละ
รับ
ชูราฟป่ะ ไหนวะ ชูราฟ
มีอันนี้ 2.99ไม่ใช่1เอาไป
เนาะ เหรอ ไม่เอาฮะ
ไม่เอา
เราต้อง1 ยูโรเท่านั้น เฮ้ย เห็ดเอาเห็ด ของแม่งถูกจริงนะ แล้วก็ คุณภาพเราก็ไม่ได้เราก็มันน่าจะ
อันนี้เขาเป็นแบบว่าชาวบ้าน
ชาวบ้านนะ คุณภาพเป็นไงก็ใช้ได้นะ เอาจริงแม่งก็คุณภาพคาฟูอะ
บางอันก็ดีกว่า
บางอันก็ดีกว่าคาฟูด้วยซ้ำ เรายังไม่เจอเนื้อเลยว่ะอยู่ไหนวะ
ผักผลไม้นะ
เออผักผลไม้เนื้ออยู่ตรงไหนวะ
เอาอันนี้ไป
เอาอะไร
เอาอันนี้ไปก็ได้ครึ่งหนึ่ง1 ยูโรเอาไป
อันนี้เหรอ
เออได้
โอเค1 ยูโรเห็นไหมอันเบล่งเลย ชีสนะฮะ โอ้ยชีสนอร์มังดี นอร์มังดีแท้ ข้างในก็ขายของประมาณนี้เนอะแม่เนอะ เหมือนตลาดวโรรสบ้านเรา
Early Bird
<laughs> นี่ขายอะไร
บัตเตอร์
พวกชากาแฟเนอะ นี่ครับร้านไส้กรอกไส้แกกนะครับ แฮมเฮิมนะแม่นะ อ้าวปิดแล้วเพื่อนปิดแล้วเพื่อนกลับบ้านหมดแล้ว
อ้อม
เดี๋ยวออกไปนู้นเลย
ออกทางเดิมทางนี้ก็ต้องรูนู้น
โอ้
So did you get your empty bottle?
Bottle? No.
Because they just do like that. You buy your one?
You have?
No, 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 because
No, I don't have.
il va acheter du vin et puis un peu de.
Sure.
Tu vas bien?
Très bien, ça va, ça va. Pour l'instant, ça va.
นี่นะฮะ
Ça commence un peu, mais ça va.
จะเล่นไวน์ นะครับ
J'ai passé un été comme ça, donc ça va.
Ah bah oui. Ah oui? Ah bon.
จริงๆเราควรเอาขวดมาเติม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อขวดจากเขาไป เดี๋ยวเรารอบหน้าเราค่อยมา พี่อ้อมมาไหนดี
J'arrive, hein?
Oui.
Good morning!
<laughs>
Non,
Good morning, Vietnam!
non, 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 non.
No.
Ah, you lose.
C'est quoi le film lì? Tu te souviens du film?
Oui. It's like the film. Good morning.
Good morning.
Avec Bruce, Robbie Williams.
Robbie Williams.
Voilà, ouais, Robbie Williams. C'est les amis thaïlandais
Thailand.
Thaïlandais. Allez.
qui va ouvrir
Good morning, Thailand.
bientôt un food truck thaïlandais.
<laughs> Ok. C'est ici pour holiday.
For the
Holiday?
No.
Non, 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 il va faire
Il vit ici?
It's a VDC.
un business ici avec un food truck bientôt là qu'il a commandé.
What?
Donc c'est l'aventure.
Ah ouais. Et je fais le tour.
Bah, il va voir là, c'est des endroits là, Versailles, tout ça, les Paris, là. Après, il faut avoir des
Oui.
Ok.
autorisations là.
Oui.
Ah ouais, ah ouais, ah ouais. J'ai fait le truc et j'arrive subito dopo, hein.
Oui, on prend le temps, ça en même temps, on regarde.
Alors.
ดูน่าดูแบบดู handmade
อร่อยร้านเนี้ย
Ouais.
เออ
แต่ไม่มีที่กินไง
And you know this
อันนี้โอชอบมาก
cheese?
เออ
Cheese, this one. It's a smoky cheese.
อ่า โอ้ว้าว
นี่มีพัฒนามีกงมีกล่อง
Ça, c'est quoi, ça, alors, que tu fais, là?
Ça, c'est la piadina romagnola. La piadina de Pologne.
ร้านนี้เด็ดนะฮะ ต้องมานะใครมีโอกาสมาต้องมา
La ville di Bologna.
ของดีของดี
C'est de plus en plus comme en Italie, là, dans les petits marchés, là, où on peut aller acheter, tu grignotes, tu as besoin, tu reprends,
ของดี
Ah, c'est la, ouais, c'est l'open.
tac. Tu sais, il y a des petits marchés, là, où il n'y a que ça, là, ils font même la viande grillée.
อู้
แต่เห็นของแล้วรีบต่อเลย
เมนูแซนด์วิชนะฮะ
โอ้
เราสั่งเบอร์ 13ไปนะฮะแฮม
ฉันก็เนี่ยยังเสียดายอยู่เลยเนี่ย
แล้วก็ทรัฟเฟิลนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
ใหญ่เกิน
ดู นี่นะครับ ดูนะฮะ
Sono la 13, elle est où la 13?
เทรสจอมบงนะฮะ
ของคุณ
แฮม โอ้โห นี่ดูแฮม สไลด์แฮมนะฮะ สไลด์แฮมก่อน เอาแฮมหายไปไหนฮะ นี่ฮะ
ฉันอยากได้
โอ้โห
มีขายนะลูก
ว้าว
กินได้ทั้งบ้าน3คนพ่อแม่ลูกกินได้
สามคนพ่อแม่ลูกเลย
ดิฉันเราเป็นเชฟทาเรียน
ทรัฟเฟิล นี่ โอ้โห
แต่ดูไม่ค่อยอีเทียนอะร้านนี้ไม่อีเทียนเพราะขนเยิมจ้ะ
Voilà.
ว้าละ ดูนะฮะ
กำลังบอกว่าอยากได้ชิ้นใหญ่
นี่ ต่อด้วย
แต่อร่อยจริงนะ
ชีส โอ้โห
การงานสร้าง
อลังการงานสร้างมาก โอ้โห หิวเลย
ไม่น่ากินสปาเกตตีเลยอะ
น้องซีไง
เสียดายท้อง
เสียดายท้อง โอ้โห ดูอย่างแน่นเลยฮะ
แม่ไม่ได้กิน
ไปแล้วเข้าเครื่อง
โอเค
ว้าว ไปแล้ว
อะไร
โอเค สิบ
Attends, mais je suis là et bon.
อัน นี้ผัก
C'est bon?
C'est bon,
เวจิเทเรียนนะฮะ
végétarien.
Dis-moi toi, dis-moi toi, dis-moi
Non, je prends charcuterie à côté.
dis toi. Tu, ça, végétarien, c'est ok?
Végétarien, c'est très bien.
Ok? C'est sûr?
Ouais. Sûr. Mais je vais mettre ça un tout petit peu là-bas. Je sais pas qu'est-ce que c'est.
โอ้โห
C'est du jambon, il y a des points blancs.
ต้องมานะ ต้องมานะใครมีโอกาสมานี่ต้องมา
เป็นเชฟนะคะเชฟ
เชฟนะฮะ เชฟ เชฟ Iron Chef
อิตาเลียนเชฟ
สุดยอด
อันนี้คืออาร์ติโชกใช่ปะ
อาร์ติโชใช่ดิฉันชอบมาก
แม่รู้จัก
คืออะไรอ่ะ
มันคือเหมือน
มันเหมือนดอกบัว
มันข้างในมันแบบ
เหรอ
ชาดออาร์ติโช
มัน
เหมื
มันจะแบบ
อนหน่อไม้
รสชาติเหมือนอะไรดีอะประมาณ
หน่อไม้ใช่ไหม
ไม่ก็ไม่หน่อไม้นะมันจะเป็นเหมือนดอกไม้อะ
แต่มันดูน่ากิน
มันอร่อยดิฉันชอบ
แต่ว่าน่าจะผักๆอะแนวผัก
เออก็ดิฉัน vegetarian
มันต้องโตะไอ้ยมันต้องต้ม
vegetarian แต่ว่ากินdes jambons à côté อะ
โอ้ ย
Moi je suis faux
C'est
ah si
très bon.
เดี๋ยว มันจะไม่ซา
j'arrive pas le nom สกา
สกาซา
มอ
Scamorza.
สกามอซา
Voilà.
ส
สกาโมซา
สกามอซา
กามอ
มันคือชีสใช่ไหมพี่
ใช่ชีฟูเม่
แต่ว่าเหมื อนจาบอนเลยใช่ปะ
ใช่เหมือนถู
ของดีนะฮะ อันนี้ของดีกันนะฮะ
ชอบมากกินใครที่เป็น vegetarian เหมาะไม่ใช่ vegetarian ที่ไม่กินเนื้อสัตว์เพราะมันก็ทำจากนมอยู่ดี
ว้าว
มีท่อ
ตรงจากท่อเลย นี่ฮะ โอเค สุดยอด
โอ้
เรียบร้อยนะฮะ
มาแล้วก็ใส่ชื่อ
ไม่บันที่เด
นะ เพราะเรากินตรงนี้ไง
อะไร อะไร นึกว่าหก อือหือ ดูน่ากินมาก
อะ ตอนเดี๋ยว
ดูน่ากินมาก อันนี้คือชาวบ้านเลย ถือว่าชาวบ้านไหม
ชาวบ้านอิตาเลียนเลยเนี่ย
อิตาเลียนเลย เขาไม่ได้คนฝรั่งเศสเนี่ย
ไม่อิตาเลียนแต่
แท้ๆเลยนะ โอ้โห
นิดัว
เนาะ
finger food
นี่ฮะ เล่นกันข้างถนนเลยนี่ดู
So, I put qui met un quentin au CULO.
จ่ายตังค์ยัง
นี่จ่ายแล้วให้ตังค์ไปแล้ว สุดยอดเลยร้านนี้นะฮะ ต้องมานะฮะ ชื่อว่า ชื่ออะไรนี่ ชื่ออะไร โซโอ
โจโบโอลี
สโวลี
Vino en vrac.
วีโนโอ้โห ชื่อยาวมาก
Salvo, c'est salaison, c'est tout ce qui est viande avec sel.
ซเลซง โอเค
C'est charcuterie.
Three.
Je pense, hein.
อุ้ย
You stand here and take a photo.
<laughs> Qu'il est beau.
Voilà.
Ouais, c'est, allez. Ouais, c'est bon, non, ouais, c'est bon.
Non.
ฮะ Moi je vais prendre le
Ouais, après.
vous m'envoyez
Après.
ไหนชิมนี้
les photos.
Ça, c'est mortadella.
มอร์ตาเดลล่า
เอาไปเลยค่ะไปเลยนี่ดิฉัน
อันนี้ใช่ชีสที่พี่ไอ้นั้นป่ะอะไรเล็กๆไม่ใช่หรอ
น้อง ยังไม่ได้หั่น
Avec pistachio.
อืม
อุ้ยแม่หกพัง
อันไหนคืออันเผ็ดคะ
เอ๊ะ อันนี้มอตเตเลล่าอันนี้ลูก
Ah oui, oui, c'est ça.
มอสซาเรลล่าอันนี้ไม่เผ็ด
มอตตาเรลล่าอันนี้ เผ็ดอันนี้
Avec pistache fraîche.
ที่เราบอกว่าเผ็ดกันที่คุณเชฟบอกว่าเดี๋ยวลูกกินไม่ได้
ซึ่ง
ใส่ด้วยกันบอกโอ้ลูกกินเผ็ดได้
ไหนขอชิมของพี่อ้อมดูน่ากิน
น้องซีบอกว่าอันเนี้ยน้องซีไม่เข้าอยู่คนเดียว
ไม่เข้า น้องพีต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ค่ะลูก
แม่ดูนี้อันนี้คือน่ากินมากเป็นอะไรไม่รู้นะเป็นผัก
อาร์ติโชกับไอ้
So I don't understand who
หน่อไม้
บ้า
is the webmaster? Who is the chef?
อ๋อแม่
เวฟมาสเตอร์
Ah ouais. <laughs>
<laughs> เฮ้ยอร่อย แต่ว่ามัน
มะเขือเทศแห้ง
มะเขือเทศแห้ง
มะเขือเทศแห้งกับอาร์ติโชในน้ำมัน
สุขภาพดี
คือถ้าเราต้องมาเราต้องอันนี้อร่อยกว่า
Ça c'est
อันนี้ทำบงกับชีสกับชื่ออะไรจำไม่ได้
ouais,
ทั
c'est bien ça.
ฟเฟิล
ชื่ออะไรมั่ว
เฮ้ยแต่ก็ได้นะ มันจะมีเปรี้ยวๆ
มะเขือเทศ
แม่ต้องกินเนี่ย แม่ต้องกิน
ชอบไหมอาร์ติโช
แม่
ต้องลองกินอาร์ติโชสด สดก็ชอบสดมันจะเป็นกรอบๆ
มันแบบมีเปรี้ยวๆอยู่
เพราะว่ามันดอง
ใช่ไหมลองสิ
ร้านหอยกับร้านไวน์
โอเคฮะ
เหมาะสำหรับคนที่ชอบดื่มไวน์
โอเคอันนี้ร้านหอย
เขาก็จะมีไวน์มากมาย
ร้านหอยกับร้านไวน์นะฮะ
และกินกับหอยแค่นั้นไม่ได้มีแล้วก็มีชาคูทรี
โอเค เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าเรามาลองแต่น่าจะเด็ดมาก
หลบรถ รถค่ะรถ
And just look behind you. People just go everywhere.
<laughs>
So a little place, but 200 people
Yes โอ้โหคนก็ซื้อหอยไปแล้วก็ไปกินตามพื้นนะฮะ
on the floor.
เอ้ยนี่เด็ดนะน่ามา อันนี้เป็นร้านขายหอยกับไวน์โดยเฉพาะใช่ไหม ทุกคนก็ต้องมากินหอยก็มากินไวน์ที่นี่
ฝรั่งเศสก็ดื่มไวน์แต่คุณต้องชอบดื่มไวน์ด้วยไงคุณจะกินอะไรอ่ะ
ไม่กินหอยอย่างเดียวได้หอยล้วน
กินหอยล้วน
บ้ากินหอยล้วงก็ไปกินหอยร้านอื่นก็ได้อีร้านนี้
Là, quoi? Quoi?
โอเคได้เราลากันไปกับร้านหอยนะฮะเดี๋ยวไว้วันหลังเราค่อยมากินนะฮะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะฮะ EP นี้นะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ EP ถัดไปไปก่อนนะครับ
ਧੁੰਮਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਤੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ।